สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์ ชื่นหอม ชื่อเล่นว่าแตงค่ะ กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10 ซึ่งเป็นสายศิลป์คำนวณค่ะ ซึ่งสายศิลป์คำนวณเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่สายการเรียนที่ฉันหวังไว้ในตอนแรกเลยค่ะ เมื่อดิฉันรู้ว่าดิฉันต้องเรียนสายนี้เนี่ยค่ะ ดิฉันก็มืดแปดทิศเลยค่ะ ไม่รู้จะเรียนคณะอะไรดี เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลามีคนมาถามว่าอนาคตเนี่ยอยากเรียนสาขาอะไร คณะอะไร ชอบวิชาไหน หรือแม้กระทั่งอยากทำอาชีพอะไร ก็มักจะมีคำตอบตีกันไปในหัวมากมายเลยค่ะ จนบางครั้งเนี่ยก็ต้องตอบแก้เขินไปว่ายังไม่รู้เลยค่ะกำลังดูๆอยู่ ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยนะคะ ก็วางแผนแล้วก็แอบเล็งคณะที่ชอบไว้แล้วเหมือนกันค่ะ จนวันหนึ่งนะคะดิฉันนอนเล่น Instagram อยู่ค่ะ แล้วก็ดันไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นไวรัลเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือคลิปนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าดิฉันได้ขออนุญาตภาพจากสื่อออนไลน์นะคะ มีพี่น้องประชาชนกดไลค์ถูกใจกันเป็นจำนวนมาก ก็หมายความว่าเห็นด้วยว่าถ้าหากเกิดมาแล้วมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ก็คงอยากที่จะ เกิดมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็รู้สึกประทับใจในตัวของผู้พูดมากเลยค่ะ ดิฉันนะคะก็เลยตามไปดูผลงานการอภิปรายของเขาค่ะ โดยเขาคนนี้นะคะมีชื่อว่าดร.ธีรัตน์ สำเร็จวานิชค่ะ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคเพื่อไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตลาดกระบังค่ะ หรือหลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะเรียกเขาว่าสสอิม สสธีรรัตน์ แต่สำหรับดิฉันแล้วค่ะ ดิฉันเรียกเขาว่าพี่อิ่มค่ะ พี่อิ่มนะคะเป็นสสสมัยแรกตั้งแต่พ.ศ. 2554 กันเลยทีเดียว โดยพี่อิ่มเนี่ยนะคะก็สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาโทและปริญญาเอกจากประเทศออสเตรเลียค่ะ โดยปริญญาเอกของพี่อิ่มเนี่ยนะคะ พี่อิ่มก็จบเกี่ยวกับด้านการศึกษามาค่ะ จึงทำให้ดิฉันเนี่ยสนใจในตัวของพี่อิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ โดยก่อนเข้าสู่วงการการเมืองเนี่ยพี่อิ่มก็เคยทำงานอยู่แผนกพัฒนาบุคลากร ฝ่ายยุทธศาสตร์การจัดการเรียนรู้ผู้บริหารระดับสูงค่ะ โดยทำอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทย ประสบการณ์การทำงานของพี่อิ่มเนี่ยค่ะก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ มีทั้งเป็นกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ กรรมาธิการการต่างประเทศ คณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาล คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณประจำปี 2556 แล้วก็สมาชิก APPU ค่ะ ปัจจุบันนะคะพี่อิ่มเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเหรัญญิกพรรคเพื่อไทยค่ะ พี่อิ่มนะคะ เป็นคนที่ทำให้เด็กอายุ 17 ปีอย่างดิฉันเนี่ยสนใจการเมือง และก็ได้รู้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการเมืองมากขึ้นค่ะ หลังจากที่ฉันได้ตามดูการอภิปรายของพี่อิ่มเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้ดิฉันรู้สึกชื่นชอบในตัวพี่อิ่มมากขึ้น และก็ได้พี่อิ่มมาเป็นกำลังใจ เป็นแรงผลักดันในการกระทำสิ่งต่าง ๆ มากขึ้น รวมถึงมันทำให้ดิฉันมั่นใจด้วยค่ะว่าดิฉันอยากเรียนคณะอะไรกันแน่ในอนาคต ถึงเขาจะไม่ได้รู้จักเรา แต่เราก็รู้จักเขา ถึงเขาจะไม่เคยคุยกับเรา แต่เราก็ได้พลังบวกจากเขาเสมอเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณธีรรัตน์ สำเร็จวานิชที่เกิดแล้วก็เติบโตมาอย่างดีบนโลกนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากติดตามพี่อิ่มหรือว่าดร.ธีรัตน์ สำเร็จวานิชนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ดังนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ